Vlad and Niki. นี่ทุกคนไปสระว่ายน้ำกันฮ่า ฮ่าฮ่าไปกันเลย เจ๋ง
อืม โอ้โอ โอ้
หา เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มาแบบไม่มีผู้ปกครองไม่ได้นะคะ
โอเคครับ ไปกัน
โอ้
หา
หา อย่ากระโดดลงสระสิ อือหือ
โอเค
น่าเบื่อ
ใช่
โอ้
โอ้
นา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 
อยากเล่นด้วยรอผมด้วยสิ
อย่าวิ่งสิคะมันลื่นนะอันตรายมาก โอเค
โอเค
โอ้ โอ้ อย่าฉี่ลงสระนะคะไปเข้าห้องน้ำเลย
โอเคครับ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นลูกคุณหายไปไหนคะ ฮะ นิกกี้ของฉันหายไปแล้ว ปล่อยเด็กไว้คนเดียวไม่ได้นะคะ
แม่ครับไปว่ายน้ำกัน
โอ้นิกกี้ไปจ้า
แตนแตน
ระวังฟ้าผ่าระวังฟ้าผ่า โอ้ ระวังฟ้าผ่า โอ้นิกกี้ ไม่เห็นมีฟ้าผ่าเลยอ๋อนึกออกแล้ว ได้เวลาสนุกแล้ว พร้อมโอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ฮะ
อ่าฮะ
โอ้โห
โอ้
ฮะ ฮะ
ระวังนะ
นี่แน่
โอ้ หวัดดี
ว้าว
ไงเด็กๆขอให้โชคดีกับการว่ายน้ำและอย่าลืมกดนะ